ในส่วนของเรื่องปลาที่ท่านบอกต้องขออนุญาตผมก็ได้แจ้งเจ้าหน้าที่แล้ว ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมจะต้องดำเนินการในการที่จะหยิบยกเรื่องของรสชาติ เรื่องของอะไรต่างๆมาให้เพื่อนสมาชิก และขอใช้พื้นที่ตรงนั้นเพียงเล็กน้อย ผมไม่ได้มาหว่านข้าวในสภา ผมไม่ได้มาเอาปลาหมอคางดำปล่อยในบ่อมรกตสิ่งที่ผมทำถูกต้องวันนี้คือสิ่งที่เราต้องการหยิบยกมาให้เพื่อนสสในฐานะที่เป็นตัวแทนของคนทุกจังหวัด เขาไม่ต้องเดินทาง เขาได้สามารถ ลองชิมและเขาสามารถไปบอกกับประชาชน บอกกับพี่น้องประชาชนได้ ผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องเหนือบากกว่าแรงใดๆถ้าอย่างนั้นไม่จบก็ท่านประธานบอกมาเลยครับการกระทำยังไงครับต้องเอาให้ชัดท่านพูดลอยๆอย่างนี้ไม่ได้การกระทำเรื่องอะไรไม่เหมาะสมตรงไหนยังไงท่านบอกมาเลย
เอาละ พอแล้วพอแล้วพอ เอาละเอาละ
ไม่ใช่ท่านพูดลอยๆอย่างนี้ท่านประธานไม่จบ
พอแล้วพอแล้ว
แบบนี้ไม่จบท่านพูดมาเลย
ขออนุญาตชี้แจงนะครับ ที่มีการพาดพิงถึงผมนะครับ ช่วงที่ผมไม่อยู่นะครับ ก็ได้มีท่านสมาชิกนะครับท่านณัชชานะครับ บุญชัยอินสวัสดิ์นะครับได้ เอาผลิตภัณฑ์ปลาหมอคางดำนะครับ ประมาณ20กิโลมั้งนะครับก็เข้าไปในห้องอาหารของท่านสสนะครับซึ่งเป็นเขตห่วงห้ามนะครับ ให้เขาได้เฉพาะสสเท่านั้นนะครับแล้วท่านก็ได้เอาปลาเข้าไป แล้วก็เอาผู้ช่วยสส แล้วเอาทีวี เอาช่างภาพเข้าไปนะครับแล้วก็ไปเพื่อที่จะ ไปให้ท่านสมาชิกได้ลองชิมได้ลองบริโภคนะครับซึ่งทางฝ่ายรักษาความปลอดภัยนะครับก็ได้ห้ามปรามแต่ท่านก็ ไม่ฟังนะครับเขาก็เลยรายงานมาให้ผมว่ามีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะครับผมเลยบอกทางท่านผอ.ไปว่าไม่ได้นะครับท่านจะมาแบบว่าจะใช้อภิสิทธิ์นะครับเข้ามาในห้องอาหารโดยที่ไม่รับอนุญาตไม่ได้ ผู้ติดตามก็เข้าไม่ได้ นะครับแล้วหนำซ้ำจะเอาทีวีเอาช่างภาพไปถ่ายไม่ได้มันเป็นเอกสิทธิ์นะครับมันเป็นที่หวงห้ามเฉพาะสสเท่านั้น ทีนี้ท่านบอกว่าเอาอาหารมาให้ท่านสสได้ชิม ท่านสมาชิกครับ อาหารนะถึงจะเป็นหูฉลามหรือจะเป็นอาหารชั้นดีก็ตามนะครับในเขตนี้ถ้าเกิดว่ามันมีการเป็นพิษขึ้นมานะครับ นั้นสสนะครับก็ถือว่าเป็นตัวแทนของประชาชนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะต้องอยู่ในระเบียบกฎเกณฑ์นะครับนั้นเนี่ยอยากจะเรียนให้ท่านณัชชาได้ทราบนะครับว่า หลักการข้อบังคับนะครับเป็นสิ่งสำคัญสำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับเราต้องรักษากฎระเบียบไว้นะครับก็ยังไงก็เรียนท่านนะครับว่า บุคคลภายนอกนะครับเราไม่อนุญาตให้เข้าไปนะครับนั้นถ้าจะเข้าไปต้องทำเป็นหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับท่านจะ มีอะไรจะพูดไหมครับท่านเดินเข้ามาเชิญครับ
ท่าน ประธานที่เคารพ ผมวิ่งลงมาจากชั้น3เพื่อจะมาชี้แจง ให้ท่านทราบ เนื่องจากว่า สถานการณ์ที่เกิดขึ้น คือผมเนี่ย นำปลาเข้ามาด้วยเหตุผลประการใดเนี่ยผมได้แจ้งในการอภิปรายเมื่อสักครู่แล้ว ก็คือว่ามีเพื่อนสสหลายๆท่าน ก็ได้ถามว่าเอ๊ะ ในภาคอีสานต้องการในภาคเหนือต้องการหรืออะไรต่างๆ ผมก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ ในการนำมาให้ท่านได้ชิมซึ่งเป็นห้องอาหาร ไม่ใช่ห้องประชุม ซึ่งก็ได้ทราบจากเจ้าหน้าที่ว่าต้องขออนุญาตผมก็ให้เจ้าหน้าที่คนที่มาบอกนะ ได้ช่วยดำเนินการในการขออนุญาต ส่วนที่ท่านบอกว่าผู้ช่วยเข้ามาเนี่ย ก็เพราะว่าปลามันจำนวนมาก20 กิโล ก็ขอให้ผู้ช่วยเนี่ยได้ช่วยยกเข้ามา ซึ่งผมเห็นเป็นปกติเวลารัฐมนตรีเดินแล้วเหาฉลามเดินตามเนี่ยเขาก็ไม่ได้ขออนุญาต แล้วก็ผ่านในห้องประชุม ในห้องอาหาร ผมก็คิดว่าการเดินยกมาให้เนี่ยสามารถทำได้ เพราะเห็นรัฐมนตรีหลายท่านเวลาท่านเดินมามีพร้อมเหาฉลามเนี่ยก็ไม่ได้มีการขออนุญาต ในส่วนของเรื่อง ปลาที่ท่านบอกต้องขออนุญาตผมก็ได้แจ้งเจ้าหน้าที่แล้ว ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมจะต้องดำเนินการในการที่จะหยิบยกเรื่องของรสชาติเรื่องของอะไรต่างๆมาให้เพื่อนสมาชิกและขอใช้พื้นที่ตรงนั้นเพียงเล็กน้อย ผมไม่ได้มาหว่านข้าวในสภา ผมไม่ได้มาเอาปลาหมอคางดำปล่อยในบ่อมรกต สิ่งที่ผมทำถูกต้อง วันนี้คือสิ่งที่เราต้องการหยิบยกมาให้เพื่อนสสในฐานะที่เป็นตัวแทนของคนทุกจังหวัด เขาไม่ต้องเดินทางเขาได้สามารถ ลองชิมและเขาสามารถไปบอกกับประชาชนบอกกับพี่น้องประชาชนได้ ผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องเหนือบากกว่าแรงใดๆส่วนเรื่องการถ่าย ผมนำมาให้ชิมเพื่อรู้และบอกต่อผมไม่ได้เอามาให้กินให้อิ่ม นะครับ สมัยที่แล้วท่านประธานน่าจะจำได้มีเพื่อนสมาชิกเอ่ยนามได้ไม่เสียหายท่านรังสิมา แต่ก็นำหอยดองในจังหวัดสมุทรสงครามมาหรืออะไรต่างๆเราก็ได้ชิมได้อะไรกันก็เป็นเรื่องที่ทำได้แต่เรื่องนี้มันเป็นประเด็นร้อนแรงกระแสร้อนแรงผมก็บอกว่าผมขออนุญาตนำเข้ามาเนี่ยเขาบอกต้องขออนุญาตผมก็บอกเจ้าหน้าที่ว่าขออนุญาตอย่างไร ให้แจ้ง เขาก็แจ้งกลับมาว่าท่านพิเชษฐ์ห้าม ผมก็ถามว่าท่านพิเชษฐ์ห้ามด้วยเหตุผลอะไร เท่านั้นเอง เสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ไม่ได้อันนี้ใครอันนี้ผู้ช่วยผู้ช่วยก็ต้องออกไปห้ามเข้าผมบอกให้ท่านผมให้เขายกมาให้ แค่นั้นเอง ยกมาไอ้พื้นที่ที่ห้ามนี่คือห้ามผู้ช่วยมากินข้าวแต่นี่ผมไม่ได้พาผู้ช่วยผมไปกินผมให้ผู้ช่วยผมก็ช่วยยกปลาเข้ามาให้ นี่ขอนำเรียนท่านประธานครับด้วยความบริสุทธิ์ใจ และด้วยท่วงทำนองของการนำเสนอต่อพี่น้องประชาชนและผมเชื่อว่าที่ประชุมแห่งนี้คือที่ที่จะนำเสนอปัญหาความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนและนั่นคือหนึ่งในกระบวนการในการนำเสนอและเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เพื่อนสมาชิกจากทั่ว ทั้งประเทศเนี่ยเขาได้รู้จากจุดนี้เลยวันพรุ่งนี้เขากลับพื้นที่มีใครมาบอกว่าขอให้นำไปหน่อยเขาได้พูดได้เขาได้บอกได้
ครับ
เขาได้บอกว่าได้ลิ้มรสแล้วได้ลิ้มลองแล้วแล้วช่างภาพที่ผมพาเข้ามาผมไม่ได้พาช่างภาพที่อื่นเข้ามาผมขอทีวีสภาผมขอช่างภาพสภาเพราะผมเกรงใจว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่สภาต้องให้เฉพาะ เจ้าหน้าที่ของสภาเท่านั้นเขาเป็นข้าราชการนะครับ เป็นข้าราชการสภาเนี่ยครับสองท่าน
ครับ
ที่ผมเป็นคนโทรขอ
ครับ
เนี่ยครับท่านประธาน
ครับ
เรื่องทั้งหมดเป็นกระบวนการแบบนี้เป็นการต้องการอยากจะถ่ายทอด
ครับ
ให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบให้ตัวแทนของพี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบเรื่องมีเพียงเท่านั้นเองครับท่านประธาน
ครับ
ท่านประธานจะมาบอกว่าผม ใช้อำนาจบาตรใหญ่หรืออะไรต่างๆผมคิดว่าไม่ใช่อะครับ มันเป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอ
ครับ
และเป็นพื้นที่ที่ดีด้วย
ครับ
ที่จะให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านได้รับรู้รับทราบครับท่านประธาน
ครับ
ด้วยความเคารพท่านประธานอย่างยิ่ง
ครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับผมเรียนท่านณัชชานะครับ ว่ามันไปรบกวนสิทธิส่วนบุคคลนะครับเขตหวงห้ามนะครับยิ่งเอาสื่อเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้นะครับคืออย่างนี้นะครับท่านจะเอาปลามาเนี่ยนะครับห้องแถลงข่าวท่านก็ไปแถลงข่าวแล้วท่านให้ผู้สื่อข่าวข้างล่างชั้นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่จะแถลงข่าวแล้วก็บอกข่าวเนี่ยอันนี้ทำได้นะครับ ผมคิดว่าก็ ผมชี้แจงนะครับท่านพาดพิงถึงผมนะครับก็ คิดว่าก็ จบไหม
นิดเดียวครับท่านประธานเดี๋ยวจะคลาดเคลื่อนท่านประธานบอกว่าผมนำไปแถลงข่าวแล้วแล้วยังจะนำมานี่อีกคนละเวลากันครับ
ไม่ใช่ฮะท่านมานี่ก่อนแล้วก็ลงไปแถลงข่าวครับ
ใช่ คือความตั้งใจเดิมของผมไม่ ได้จะนำไปให้นักข่าวท่านประธาน
ครับ
คือนำมาจะให้เพื่อนสมาชิกทั้ง500คนเนี่ย ได้ทานเนื่องจากว่าห่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาผมเจอเพื่อนสมาชิกหลายท่านมากเลยถามว่ารสชาติเป็นยังไงอะไรยังไง
ครับครับ ครับ
ก็ดีความตั้งใจของผมเสร็จปุ๊บทางนี้เจ้าหน้าที่ของท่านผมไม่ทราบว่าได้รับว่าหมายจากท่านหรือยังไงบอกว่าหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ให้เข้าไม่ได้ผมบอกเฮ้ยเรื่องมันไม่ได้อะไรใหญ่โตขนาดนั้นนะพี่เรื่องมันแค่นี้เองเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าไม่ได้ผมก็เลยบอกว่าถ้างั้นไปเอารถเข็นมาเข็นไปให้นักข่าวชิมก็ได้
ครับ ครับ ครับครับโอเค
แค่นั้นครับเรื่องไม่ได้ว่าไปนักข่าวแล้วขึ้นมานี่ด้วยไม่ใช่
ครับครับ คือ ต้องขอโทษท่านนะมันเป็นหลักการเนาะนะครับไหนๆก็ผ่านไปแล้วนะครับทุกคนก็รับทราบกันหมดแล้ว นะครับวันนี้เราก็ เรียกว่ามี ญัตติด่วนเข้ามาแล้วนะครับนะให้มันผ่านไปนะครับ
ครับเนื่องจากว่าผมเองโดยส่วนตัวเคารพ ท่านประธานพิเชษฐ์มาก แล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นในห้องอาหารเนี่ยผมก็กังวลว่ามันไม่น่าจะเป็นเรื่องของทางท่านพิเชษฐ์ผมยังบอกให้เจ้าหน้าที่ของท่านโทรหาท่านเลยผมบอกว่าโทรหาท่านพิเชษฐ์เลยถ้าผมได้คุยกับท่านพิเชษฐ์ท่านน่าจะเข้าใจเพราะผมกับท่านเนี่ยท่วงทำนองในการ จะนำเสนอข้อมูลหรือจะอะไรต่างๆเนี่ยไม่แตกต่างกันและผมก็เรียนรู้มาจากท่านว่าผมเป็นรุ่นน้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะให้ความเคารพท่านมากและผมพยายามอยากจะติดต่อกับเขาด้วยแต่เจ้าหน้าที่ที่ท่านส่งมาเนี่ยเขานั่นก็เลยมีการกระทบกระทั่งกันเพราะฉะนั้นก็อยากจะ ขอโทษท่านประธานนะครับถ้าเกิดทำให้เรื่องมันต้องลุกลามบานปลายแต่ผม แจ้งต่อพื้นที่ตรงนี้ว่าเจตนารมณ์ของผมจริงๆคล้ายๆท่านคือผมต้องการที่จะนำเสนอปัญหาของพี่น้องประชาชนนะครับด้วย วิธีการอย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ยเพื่อผมคิดว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่สามารถทำได้ในความเข้าใจของผมแต่ถ้าเกิดท่านประธานบอกว่ามีกรอบกติกาอะไรต่างๆก็ขอน้อมรับไว้ครับท่านประธานด้วยความเคารพท่านประธานพิเชษฐ์อย่างมาก
ครับ
โดยเฉพาะท่านเลยครับขอบพระคุณครับ
ครับ ท่านอาจารย์ครับ
ท่านประธานขออนุญาตครับ
เดี๋ยวนะครับผมเข้าใจนะครับท่านก็เข้าใจเจตนาดีนะครับแต่ว่า ก็รักษากฎระเบียบนะครับในเมื่อมันผ่านไปก็จบไปนะครับจบไปเชิญครับท่านครับ
ครับไม่ได้ประท้วงนะครับท่านไม่ได้ยกมือเหนือศีรษะขออนุญาตหารือกับท่านประธานครับ ผมเข้าใจความหวังดีของท่านเพื่อนสมาชิกนะครับผมวรวงศ์วรปัญญาครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัด ลพบุรีแล้วก็พรรคเพื่อไทย ในฐานะของวิปรัฐบาลด้วย นะครับผมคิดว่าการที่เราจะดำเนินขั้นตอนต่างๆในสภาเนี่ย ทุกอย่างมีขั้นตอน นะครับซึ่งผมเชื่อว่าถ้าทุกอย่าง ทำไปโดยตามขั้นตอนแล้วได้มีการขออนุญาต และได้มีการปรึกษา หารือกันก่อนที่จะให้มีเหตุการณ์วุ่นวายที่เกิดขึ้นซึ่งผมยืนยันได้เลยครับว่า เรามีโอกาสที่จะหลีกเลี่ยง เหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดความวุ่นวายได้ นะครับผมก็อยากจะขอบรรทัดฐานกับท่านประธานนะครับว่าสรุปแล้ว ทำได้ไหม สรุปแล้ว ควรจะทำไหม สรุปแล้ว คนอื่นก็ทำได้ ใช่หรือไม่ไม่งั้นก็จะไม่มีบรรทัดฐานในสภาครับท่านประธาน สภาแห่งนี้ก็จะลดความศักดิ์สิทธิ์ลงวันนี้ผมเข้าใจในสิ่งที่ท่านประธานแล้วก็ท่านเพื่อนสมาชิกได้มีการพูดคุยกันเมื่อสักครู่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยครับปัญหาเนี่ยครับมันไม่ได้อยู่เลยครับว่าเป็นปลาชนิดใด นะครับแต่ผมว่าอยู่ที่ขั้นตอนครับท่านประธานขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับเรา
ท่านประธานนิดเดียวสั้นๆครับท่านประธานครับในฐานะวิปครับแป๊บเดียวฮะ
เดี๋ ยวอย่าเอาเชิญ
ครับเรียนท่านประธานครับผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อก้าวไกลในฐานะวิปฝ่ายค้านนะครับ
ครับ ครับ
คือผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย ที่มันเกิดเหตุขึ้นเนี่ยนะครับผมเข้าใจว่ามันก็ไม่เคยเกิดลักษณะแบบนี้มาก่อนนะครับอย่างน้อยเนี่ย ทั้งชุดนี้และชุดที่แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยผมคิดว่าอยากจะให้มองว่าสุดท้ายเนี่ยพื้นที่สภามันเป็นพื้นที่ที่เราจำเป็นต้องสื่อสารถึงความทุกข์ร้อนของประชาชน ผมคิดว่าท่านพิเชษฐ์ก็เข้าใจในเรื่องนี้แน่นอนนะครับท่านรองประธานเข้าใจแน่นอน ผมเลยอยากจะเสนอนะครับว่ากรณีในลักษณะแบบนี้นะครับผมเข้าใจว่ามันต้องมีกฎระเบียบมันต้องมีความระเบียบเรียบร้อย ทานอาหารอยู่จะมีกล้องไปถ่ายกันตลอดเวลาเนี่ยผมเข้าใจว่ามันก็คงมีความอึดอัดแน่นอนแต่ถ้าเป็นกรณีบางอย่างที่มันอาจจะ อนุมัติโดยดูเป็นรายกรณีไปนะครับโดยท่านรองประธานเป็นคนพิจารณา ผมก็คิดว่าเราหาจุดสมดุลนะครับทั้งในเรื่องของความเรียบร้อยแต่ในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะถ่ายทอดในเรื่องของความเดือดร้อนของประชาชน ยกตัวอย่างเช่นกรณีของท่านราชชาเนี่ยก็สามารถที่จะถ่ายทอดออกไปได้ ซึ่งรูปแบบนี้นะครับผมก็คิดว่ามันก็ควรจะเป็นบรรทัดฐานว่าต่อไปนี้ถ้าเกิดว่าสมมุตินะครับมีการขออนุญาตแล้วท่านก็อาจจะกรุณาดูในเรื่องของความเป็นระเบียบเรียบร้อยถ้ามันจัดการกันได้ไม่ได้ไปลุกล้ำอะไรใครนะครับกล้องไม่ได้ไปหันให้เห็นภาพของทุกๆคนอาจจะเจาะเฉพาะคนนั้นคนใดคนหนึ่งที่เขายินดีที่จะแสดงความคิดเห็นเนี่ยถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ผมก็คิดว่าน่าจะพอรับกันได้ครับก็อยากให้ท่านรองประธานได้พิจารณาในเรื่องเหล่านี้ขอบคุณครับ
ท่านประธานครับ
เอาต่อ
นิดเดียวผมเสียหายไม่งั้นไม่จบ คือ เมื่อสักครู่เนี่ยบอกว่าเรื่องของกติกาเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดข้อบังคับเราครอบคลุมไปถึงห้องอาหารเนี่ยจะยุ่งนะครับต้องยกช้อนเฉพาะมือขวาหรือเปล่า มันจะวุ่นวายไปกันหมด วันนี้เนี่ย ข้อบังคับเราใช้ในห้องประชุม ส่วนในห้องอาหารเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าพูดกันไปถึงเรื่อง ตากล้องนักข่าวพี่น้องประชาชนฟังอยู่ที่บ้านจะงงครับว่าผมเอาขนนักข่าวขึ้นไปหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ นั่นเจ้าหน้าที่ข้าราชการอยู่ทีวีสภาสองท่านหนึ่งท่านคือตากล้องที่อยู่อย่างเงี้ยในห้องประชุมอย่างเงี้ย ท่าน นั่นเจ้าผมให้ความเคารพสถานที่และผมขออนุญาตทีวีสภาซึ่งเป็นข้าราชการของสภา
ครับครับเข้าใจ
ในการที่จะขอความร่วมมือเพื่ออยากจะนำเสนอและในการนำเสนอเพื่อที่จะให้เพื่อนสมาชิกหลายๆท่านเขาได้นำกลับไปใช้ได้เป็นบทบาทหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรเรา
ครับ ครับ
ส่วนเรื่องของกติกาอะไรต่างๆถ้าท่านจะวางกรอบกติกาผมว่าร่างกันเลยครับข้อบังคับการใช้ห้องอาหาร
ครับ
ว่าจะต้องยกจานมือไหนอะไรยังไงจะได้ทานกันอย่างนั้นเลยหรือยังไงท่านประธาน
ครับ
ผมคิดว่ามันจบตั้งแต่ผมกับท่านประธานได้สื่อสารกันแล้วน่าจะจบครับ
ครับครับจบนะจบพอละนะครับมันเรื่องเล็กน้อย
นิดเดียวครับผมจะพูดกับทางวิปฝ่ายค้านครับท่าน
เรื่องเล็กน้อยเรื่องเล็กน้อย เรื่องเล็กน้อยครับ
ครับ
เดี๋ยวคุยกันนะมันเรื่องเล็กน้อย
ก็พูดนิดเดียวครับท่านประธาน
ครับครับ
ครับวรวงศ์และปัญญาครับ เพื่อไทยครับ วิปรัฐบาลเห็นด้วยกับท่าน รังสิมันต์ครับ ในส่วนของพรรค วิปฝ่ายค้านแล้วก็เชื่อว่าทำงานร่วมกันได้นะครับแต่ก็อยากจะถามไปยังท่านวิปฝ่ายค้านนิดนึงนะครับว่าสิ่งที่ท่านพูดมาเมื่อกี้ครับกับการกระทำในวันนี้ มันสอดคล้องกัน หรือเปล่า นะครับเท่านั้นเองครับฝากทางวิปฝ่ายค้านด้วยครับขอบคุณครับ
เอาละ
ถ้าอย่างนั้นไม่จบก็ท่านประธานบอกมาเลยครับการกระทำยังไงครับต้องเอาให้ชัดท่านพูดลอยๆอย่างนี้ไม่ได้การกระทำเรื่องอะไรไม่เหมาะสมตรงไหนยังไงท่านบอกมาเลย
พอแล้วพอแล้วพอ เอาละเอาละ
ไม่ใช่ท่านพูดลอยๆอย่างนี้ท่านประธานไม่จบ
เอา พอแล้วพอแล้ว
แบบนี้ไม่จบท่านพูดมาเลย
ไม่แน่ใจพูดถึงใครครับ
เอาละพอละครับท่าน
ดูท่าทางเข้าใจยากครับท่านประธาน
ไม่เป็นไรครับพอละเดี๋ยวผมพูดนะ
ท่านประธานผมก็จริงๆ
ไม่สรุปจะยังไงท่านประธาน ก็คือสภาอย่างนี้พูดลอยๆยังไงก็ได้และสุดท้ายลุกขึ้นมาบอกไม่เข้าใจ
คืออย่างนี้นะฮะท่านวันนี้ปลาหมอคางดำเนี่ยนะครับดังไปทั้งประเทศแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดังเพิ่มขึ้นไปอีกนะ
ท่านประธานผมกับท่านประธานสื่อสารกันผมคิดว่าเข้าใจแล้ว
ก็ ครับ เอานะพอแล้วฮะมันเดี๋ยวเราอภิปรายต่อ
แล้วก็ ท่วงทำนองต่างๆผมคิดว่าท่านประธานกับผมเข้าใจกันดี
ครับ ครับ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรใดๆ
ครับ
ท่านประธานคะ
กันเลย แต่ถ้าพูดอย่างนี้ผมคิดว่าไม่จบ
ท่านประธานคะ
ประท้วง
ค่ะประท้วงค่ะ
เอาประท้วงครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันทันตแพทย์หญิงศรียาดาปาริมาพันธ์ดิฉันขอประท้วงท่านประธานนะคะ ท่านต้องควบคุมให้สมาชิกนะคะให้ควบคุมรักษาความ ให้มีความเรียบร้อยในที่ประชุมค่ะ
ท่านนั่งลงแล้วพลิกหาข้อบังคับก่อนท่าน
ท่านประธาน
ข้อ9นะคะ ข้อ9ข้อ 9 ค่ะท่าน
เขาก็9 ชัวร์ไหมครับ 9 9ไหม
ครับครับเดี๋ยว ครับ ข้อ9ครับ
ค่ะขอให้ท่านควบคุมสมาชิกให้อยู่ในความในข้อบังคับการประชุมค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับครับเดี๋ยวผมวินิจฉัยนะทุกท่านนะครับท่าน ขอร้อง ท่านลมขอร้องว่าคือท่านลมพอละจบละ
มันจะจบอยู่แล้วท่านประธานนิดเดียวผมนิดเดียวครับท่านประธานไม่มีอะไรเลยครับคือพอมันพาดพิงใช่ไหมฮะ คือผมแค่จะบอกว่าจริงๆเรื่องนี้ถ้าในส่วนของวิปนะครับอย่างผมกับท่านวิสุทธ์เนี่ยเราก็คุยกันได้นะครับแล้วก็ปรึกษาหารือเพื่อสร้างความระเบียบเรียบร้อยแล้วจริงๆข้อเสนอผมเนี่ยนะครับน่าจะดีที่สุดเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดมันจะมีประเด็นอย่างเงี้ยมันก็ขออนุญาตก็ขอกันไปก็จบก็แค่นั้นเอง
ครับ
นะครับซึ่งผมก็คิดว่าไม่ได้มีการก้าวล่วงอำนาจใคร
ครับครับ
นะครับแต่ก็เข้าใจว่าท่านก็อยาก จะพูดอะไรสักหน่อยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอสักนิดอ่ะนะครับซึ่งจริงๆก็ไม่รู้จะพูดทำไม
ครับ
จริงๆต้องฝากทางท่านประธานวิปช่วยควบคุมวิปของท่านหน่อย
ก็พาดพิงครับท่านถ้าอย่างเงี้ยถ้าพูดกันอย่างเงี้ยก็ไม่จบครับ
คือท่านอย่าสวนขึ้นมานะครับเดี๋ยว พูดทีละคนนะครับ ต้องขออนุญาตนะครับ เชิญท่านวิสุทธ์ครับ
ท่านประธานที่เคารพผมนายวิสุทธิ์ชัยนรุณ ประธานวิปรัฐบาลนะครับบรรยากาศ หลายวันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยเฉพาะวันนี้ครับ เรื่องญัตติปลาหมอคางดำนะ ทางฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลวิปทั้งสองฝ่ายได้เจรจากัน และบรรยากาศเป็นข้อตกลง เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ผมก็อยากให้เหลืออีกท่านสุดท้ายนะครับก็อยากให้การทำหน้าที่ของเราทั้งสองฝ่าย เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับไม่อยากให้มีเหตุการณ์รุนแรงแล้วก็คนที่ติดตามก็อยากฟังเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ทราบว่าเหลือผู้อภิปรายท่านเดียวผมก็ขอให้ท่านประธานได้ สั่งการให้ยุติทั้งสองฝ่ายนะฮะโดยเฉพาะวิปได้คุยกันอย่างดีอยู่แล้วนะครับผมว่าพอสมควรแล้วนะครับ
ครับ
เชิญท่านให้ผู้อภิปรายท่านต่อไปได้ทำหน้าที่เลยครับ
ครับ ขอบคุณท่านประธานวิปครับ ก็ วันหลังก็ต้อง บอกกันล่วงหน้านิดหน่อยนะครับแล้วก็ผมเป็นห่วงว่าคือ ห้องอาหารเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามี เหตุนะครับเหมือนที่ข่าวนะครับที่ว่ามีสารพิษนิดหน่อยอะไรเนี่ยก็มันก็จะเกิดความเสียหายนะครับดังนั้นก็เป็นการระแวดระวังนะครับก็ วันหลังก็บอกล่วงหน้านะครับเรายินดีที่จะ ให้ประชาสัมพันธ์กันเต็มที่นะครับ ก็พอละนะครับ